สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับช่วง Star Wars Day EP 2 นะครับ กับผมเจษ Comic World ครับ หลังจากที่เราจบ EP แรกกันไปนะครับ เรื่องความห่วยของ Stormtrooper เนาะเราก็ได้ feedback ดีๆ กลับมาเยอะแยะเลย แล้วผมก็โอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะ ที่แบบได้เจอแฟนๆ Star Wars มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเยอะมาก แล้วเป็นในทางที่ดีด้วยนะ ทั้งแบบคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย แต่ว่าทุกคนเนี่ยมีเหตุผลแล้วก็เป็นการถกกันที่สนุกมาก ซึ่งเนื้อหาของคลิปเนี่ยมันเหมือนเป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวไง ผมก็ถ้าเกิดได้ความคิดเห็นคนอื่นมาด้วยเนี่ยมันจะทำให้คลิปเนี่ยยิ่งสนุกแล้วเป็น community ที่แบบแน่นแฟ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้แฟนๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นกันเต็มที่เลย นั่นก็คือเรื่องจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหาก Anakin ชนะ Obi-Wan ที่ดาวมุสตาฟาในภาคที่ 3 นะครับ ซึ่งอยู่ในจักรวาลหนังที่พวกเราได้ดูๆกันไปเนี่ยแหละ แต่ผมขอบอกกันเลยนะว่า base ความคิดเนี่ยมันมาจาก การวิเคราะห์ของผมนะ ถ้าเกิดใครไม่เห็นด้วยหรืออะไรไง ยินดีครับ คอมเมนต์มาได้เลย มาคุยกันเนาะสนุกดี เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างที่ทุกท่านรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า Anakin เนี่ยหลังจากพ่ายแพ้ต่อ Obi-Wan ที่ดาวมุสตาฟาเนาะก็ได้ความช่วยเหลือจากจักรพรรดิพาพาทีนในการ rebuild ร่างใหม่เป็นดาร์ธเวเดอร์คือใส่ชุดเกราะดำๆอย่างที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละ ซึ่งเราต้องบอกก่อนนะว่าคำว่าดาร์ธเวเดอร์เนี่ยเป็นชื่อที่ Anakin ได้มาอยู่แล้วกับตำแหน่งที่เป็น apprentice หรือเป็นลูกศิษย์ของดาร์ธซีเดียสหรือ Emperor Palpatine ของเราเนี่ยแหละ ไม่ใช่ชื่อที่ตั้งขึ้นมาหลังจากที่แพ้ Obi-Wan นะ ซึ่งหลังจากเนี้ยถ้าเราจะพูดถึงดาร์ธเวเดอร์เนี่ยเราจะหมายถึง Anakin ตอนที่แพ้ Obi-Wan แล้วเป็นชุดดำแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพูดว่า Anakin เนี่ยก็คือ Anakin ที่ได้ชัยชนะต่อ Obi-Wan มา ก่อนอื่นเรามาดูก่อนเลยว่าข้อแตกต่างระหว่าง Anakin กับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง จากที่เห็นกันในหนังเลยนะครับว่าตอนที่ Anakin แพ้ Obi-Wan เนี่ย Anakin เนี่ยเสียขาทั้งสองข้างแล้วก็แขนไปหนึ่งข้างครับ ซึ่ง Anakin เนี่ยได้เสียแขนไปข้างหนึ่งแล้วตอนสู้กับเคานต์ดูกูที่ดาวจีโอโนซิสนะครับทำให้ตอนนี้เรียกได้ว่า Anakin เนี่ยไม่เหลืออะไรเลยครับ เป็นคนพิการไปเลยไม่เหลือแขนขาเลย รวมไปถึงอวัยวะภายในด้วยครับ เนื่องจากดาวมุสตาฟาเนี่ยเป็นดาวที่โอ้โหร้อนมากแล้วก็ทรายที่ Anakin น่ะได้ตกแปะไปอยู่เนี่ยมันเป็นทรายแก้วที่มีอุณหภูมิสูงมากทำให้ อวัยวะภายใน Anakin เนี่ยพังหมดเลยทั้งปอดทั้งอะไรเนี่ยใช้การไม่ได้เลยครับ ดีที่ Emperor Palpatine เนี่ยมาเจอทัน แล้วก็ประคองชีวิตได้ทันจนยัด Anakin ใส่ชุดเกราะเสร็จนะครับ ซึ่งอีชุดเกราะเนี่ยมันแลกมาด้วยอะไรบ้าง คือหนึ่งแหละมันมี life support ทุกอย่างที่ Anakin ต้องใช้ในการดำรงชีพ ทั้งแหล่งสารอาหารนะ แล้วก็ที่สำคัญคือระบบปอดเทียมนั่นแหละครับ ถ้าจะเรียกง่ายๆอ่ะเป็นระบบที่จะสูบฉีดออกซิเจนเข้าไปตามเส้นเลือดของดาร์ธเวเดอร์นะครับ ซึ่ง ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยทรมานมากกับไอชุดของเขาเนี่ยเราจะได้เห็นว่าตอนเขาอยู่บนยานหรืออยู่ที่ดาวมุสตาฟาที่เป็นแหล่งพักพิงของเขาเนี่ยเขาจะมีห้องที่เรียกว่า meditation room อ่ะคือเป็นห้องที่เข้าไปข้างในแล้วจะไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเกราะเป็นเหมือนแบบถังน้ำอ่ะแล้วเขาก็จะลอยอยู่ตรงกลางนะเพราะว่ามันสบายไงมันไม่เจ็บมันไม่ต้องแบบทรมานกับชุดเกราะเขานอกจากเรื่องการดำรงชีพแล้วเนี่ยชุดเกราะเนี่ยสร้างพละกำลังที่มหาศาลให้ดาร์ธเวเดอร์เพราะว่าตอนนี้เขาได้กลายเป็นเหมือนไซบอร์กไปแล้วครับเป็นหุ่นยนต์ทั้งตัวเหมือนเทอร์มินาเตอร์เลยแรงเยอะมากๆแต่ว่ามันไม่กระทบกับพลังจิตเขานะเพราะว่าพลังจิตอ่ะมันไม่ใช่มาจากพละกำลังแต่ว่ามันอ่ะอยู่ใน midichlorian ที่อยู่ในเลือดซึ่งถ้าจะอธิบายง่ายๆเนี่ยจะวัดว่าใครเนี่ยมีพลังจิตที่แข็งกล้ามากกว่ากันเนี่ยวัดที่ midichlorian ได้ถ้ายังไม่พูดถึงการฝึกนะสมมติว่าฝึกเท่ากันเนี่ยว่าดูว่าใครเก่งสุดเนี่ยคือดูจาก midichlorian แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยที่ดาร์ธเวเดอร์ได้มาพร้อมชุดเกราะเนี่ยก็คือความโกรธแค้นที่มาจากความเจ็บปวดแล้วก็ความอยากแก้แค้น Obi-Wan เหมือนแบบตอนเนี้ยเวเดอร์เนี่ยมีชีวิตมาเพื่อแบบแก้แค้น Obi-Wan ก่อนแล้วเป็น life goal อย่างหนึ่งเลย เลยทำให้เขานะมีพลังด้านซิธเนี่ยเยอะมากๆเพราะด้านมืดเนี่ยมันมาจากความโกรธแค้นและความเกลียดไงใช่ไหม ซึ่งถ้าหากเรามามองกลับกันว่าถ้าเกิดเป็น Anakin ที่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะล่ะแล้วไม่ได้โดนตัดแขนตัดขาสมมุติว่าแบบเป็น Obi-Wan ที่พ่ายแพ้แล้วตายไปเนี่ย Anakin จะเป็นยังไงขั้นแรกเลยเนี่ย Anakin เนี่ยก็จะยังมีขามีแขนใช่ไหมขาแขนของ Anakin เนี่ยจะทำให้ Anakin เนี่ยว่องไวแล้วก็แบบกระโดดไปกระโดดมาได้เหมือนแบบสมัยยังเป็นเจไดเลยมีความเร็วที่เป็นต่อนะแต่ก็นั่นแหละแลกมาด้วยแบบสภาพร่างกายที่มันเรียกได้ว่าอ่อนกว่าไม่ใช่อ่อนอย่างนั้นนะหมายถึงแบบอ่อนแบบนุ่มนิ่มกว่าเหล็กแบบดาร์ธเวเดอร์แล้วก็ผมเชื่อว่าเนี่ยพลังด้านมืดเนี่ยด้านซิธเนี่ยจะไม่เยอะเท่าดาร์ธเวเดอร์เพราะว่า ตัว Anakin เนี่ยอาจจะเข้าด้านมืดสนใจในพลังด้านมืดใช่ไหมแต่ว่าความโกรธแค้นกับความเกลียดความอะไรเงี้ยมันไม่มีแค่ความเศร้าที่แพทเม่ตายไปซึ่งเอาละมันก็คงกัดกินจิตใจของ Anakin พอสมควรแหละแต่ว่ามันไม่มีความเจ็บปวดแล้วก็ไม่มีความแค้นต่อ Obi-Wan ไงมันก็น่าจะแบบไม่โหดเท่าดาร์ธเวเดอร์นะในเรื่องของพลังด้านซิธ แล้วจุดที่เหมือนกันล่ะสองคนนี้แน่นอนครับคือเรื่องความคิดและอุดมการณ์สุดท้ายแล้ว Anakin เนี่ยหรือดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ยังเป็น enforcer ของจักรพรรดิอยู่ดีครับหรือว่าเรียกง่ายๆนะผมว่าเรียกว่ามือปราบเจไดเนี่ยแหละก็คือแบบเอาไว้ตามล่าพวกเจไดหรือว่าตามล่าพวกกบฏอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นแบบคนที่มีบทบาทสำคัญต่อจักรพรรดิเหมือนเดิมเนี่ยแหละ อาจจะมีความแบบเหี้ยมโหดที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมว่าไม่มากหรอกก็ดูจากที่ Anakin ฆ่าเหล่า youngling นี่ก็น่าจะรู้ว่าก็ไม่ได้ธรรมดาแหละแล้วอีกอย่างล่ะครับที่เหมือนกันและสำคัญที่สุดเลยเป็นตัวเดินเรื่องของ Star Wars เลยคืออะไร ให้ทายกันก่อน เฉลยแล้วนะคือ Anakin หรือดาร์ธเวเดอร์เนี่ยสุดท้ายแล้วจะเป็นคนที่ bring balance to the force นะครับหรือว่า คืนสมดุลแด่พลังครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะสุดท้ายเนี่ย Anakin หรือดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ต้องกลับกลายมาเป็นเจไดหรือว่ากลายมาเป็นด้านสว่างเนี่ยเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยมีชะตาเหมือนที่อาจารย์ไควกอนจินเนี่ยเคยกล่าวไว้ว่าเด็กชายคนเนี้ยจะคืนสมดุลแด่พลังซึ่งมันก็ตีความได้หลายแบบอะเนาะแต่ก่อนที่ Anakin เนี่ยจะคืนสมดุลให้แก่พลังเนี่ยผมว่าเนื้อเรื่อง Star Wars เนี่ยคงมีเปลี่ยนกันเยอะเลยถ้าตามจักรวาลหนังนะเพราะว่าใครล่ะที่เป็นคนแนะนำลุคเกี่ยวกับเรื่องเจไดก็คือ Obi-Wan ใช่ไหมแล้วถ้า Obi-Wan ตายล่ะถ้าเกิดไม่มีคนไปหาลุคที่ดาวทาทูอีนนะ ก็เป็นไปได้2ทางคือไม่มีคนฝึกให้กับอีกทางหนึ่งคือในเมื่อมึงเป็นสกายวอล์กเกอร์เนี่ยมันมีชะตากรรมอยู่แล้วแหละว่าแบบสุดท้ายมึงต้องมาจับดาบเลเซอร์ต้องมาฝึกก็อาจจะเป็นโยดาคืออาจจะโคจรไปเจอกับโยดาใช่ไหมยังไงก็ไม่รู้แหละซึ่งเนื้อเรื่องถัดจากต่อไปเนี้ยคือจินตนาการของพวกเราแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคือเป็นความคิดของผมล้วนๆเลยใครชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าถ้าเกิดสมมุติเนี่ยลุคอ่ะไม่ได้ไปเจอกับโยดาใช่ไหมอาจจะเป็น Anakin เนี่ยที่เจอตัวลุคก่อนเพราะว่ามันก็อาจจะมาเจอกันในสนามรบแบบสมมุติดาวฮอตอย่างเงี้ยอาจจะไปเจอกันได้ใช่ไหมและ Anakin เนี่ยอาจจะเป็นคนที่พาลุคไปฝึกเองก็ได้แบบเป็นคนที่ทำให้ลุคเนี่ยซึมซับด้านมืดแล้วก็อาจจะกลายไปเป็น Sith Lord อีกคนนึงแต่ว่าพอดีเนี่ยพวกซิธเนี่ยเขาจะมีกฎข้อหนึ่งคือมันเขาเรียกว่ากฎ1ศิษย์1อาจารย์ผมจำไม่ได้นะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่ากฎเนี้ยมันคือ Sith Lord เนี่ยจะมีอยู่ได้แค่2คนจะไม่สามารถมีมากกว่านั้นได้คือคนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยถ้าเกิดอยากมีลูกศิษย์เนี่ยก็คือตัวเองต้องขึ้นเป็นอาจารย์จะทำไงล่ะก็ฆ่าอาจารย์ตัวเองซึ่งอาจารย์ของ Anakin เนี่ยก็คือพาพาทีนหรือดาร์ธซีเดียสใช่ไหมผมว่านะเหตุการณ์นะมันสามารถเป็นไปได้ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ดีๆเนี่ยลุคเนี่ยถูกพาพาทีนปั่นหัวว่า Anakin เนี่ยแหละเป็นคนฆ่าแม่มึงให้ใช้ความโกรธเนี่ยสังหาร Anakin ซะจะได้มาเป็นลูกศิษย์กูแล้วเราก็อาจจะได้เห็นฉากเหมือนตอนจบของภาค 6 นั่นก็คือตอนที่ Anakin เนี่ยสู้กับดาร์ธเวเดอร์แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยดันเป็นซิธซึ่งตอนจบเนี่ยโหมันสามารถคิดกันได้หลายแบบเลยใช่ไหมผมว่ามันคงดีนะถ้าเกิดแบบ Anakin เนี่ยเอาชนะลุคได้แล้วอาจจะแบบกำลังจะฆ่าลุคใช่ไหมแต่ว่าแบบด้วยความเป็นลูกไงเราก็อาจจะได้เห็นฉากนะครับที่ Anakin เนี่ยหันไปสู้กับพาพาทีนแล้วก็อาจจะมีลุคเนี่ยช่วยกันสู้อาจจะเป็นแบบโหฉากต่อสู้ที่โคตรมันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตอนจบเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเหมือนหนังปกติเนี่ยแหละผมเชื่อว่า Anakin เนี่ยจะเอาชนะพาพาทีนได้ด้วยความช่วยเหลือของลุคนะแต่ว่า Anakin เนี่ยอาจจะต้องเสียสละชีวิตไม่ก็ลุคที่ต้องตายไปแต่ว่าพาพาทีนเนี่ยตายแน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่า Anakin เนี่ยครับจะเป็นคนที่จะคืนสมดุลแก่พลังไงครับแฟนๆคิดว่าไงกันบ้างครับพอจะเป็นไปได้ไหมหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดที่แบบเจ๋งกว่านี้ไหมหรือมีตอนจบที่แบบคิดว่าน่าจะพีคกว่านี้ได้อีกเนี่ยยังไงบอกมาเลยนะตอนจบของผมอาจจะแบบดูน่าเบื่อด้วยแบบเฮ้ยเดาง่ายไปว่ะพี่เจษยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับอยากอ่านจริงๆผมชอบมากแล้วผมเนี่ยจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับยังไงก็ถ้าเกิดมีเรื่องที่อยากให้ผมหามาเล่าให้ฟังหรือว่าอยากเสนอแนะอยากให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมบอกมาได้เลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากแล้วก็ฝากติดตาม Comic World แล้วก็ช่วง Star Wars Day แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับยังไงผมกับหม่อนต้องขอขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับแล้วก็ May the Force be with you นะครับขอพลังจงสถิตกับแฟนคลับที่น่ารัก